ส่วนเรื่องราวของสองทัวร์นาเมนต์ที่พี่บีบอกไปนะครับปรีโอลิมปิกกับอุ่นเครื่องสองนัดเจอกับสิงคโปร์แล้วก็เจอกับแคเมรูนก็มีโอกาสพูดคุยกับซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอน
อ่า
นะครับในชุดนี้ทั้งสองชุดแหละที่ดูแลทีมอยู่เหนื่อยขนาดไหน
ครับ อ่า
ลองติดตามดูแล้วก็เป้าหมายของสองรายการนี้คุยกับซิโก้รวมถึงการเลือกนักเตะเข้ามาติดทีมชาติด้วย
ใช่ครับ
มีหลายผมนะฝากการติดตามครับ
ตอนนี้เราเตรียมปรีโอลิมปิกนะครับ คร่าวๆเราก็มี ยี่สิบห้า คนแล้วนะครับแต่เราก็จะไปเก็บตัวที่กิเลนพร้อมกันนะครับ เราก็จะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม ก่อนแข่งขันนะครับตอนนี้สายเราเนี่ยก็จะมีฟิลิปปินส์นะครับกัมพูชาแล้วก็เกาหลีเหนือแน่นอนบางคนอาจจะมองข้ามฟิลิปปินส์กับกัมพูชาไปแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่เอง คิดว่าสองเกมแรกเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเราจะต้องเก็บหกแต้มให้ได้ก่อนส่วนเกาหลีเหนือเองเนี่ยเราก็ดู โครงสร้างของทีมระบบวิธีการเล่นของเขานะครับแน่นอนตัวผู้เล่นเนี่ยมันเป็นนักเตะวัยรุ่นหน้าใหม่ซึ่งเราไม่สามารถไป scout ได้ที่ที่เปียงยางนะครับซึ่งจะเป็นจะเป็นการยากเป็นการยากแต่เราก็เห็นเขาเล่นตั้งแต่เอเชียนเกมแล้วเพราะนักเตะของเขาค่อนข้างที่จะเป็นนักเตะ มีความฟิตพลังหนุ่มเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาได้รองแชมป์เอเชียนเกมโครงสร้างก็จะตัวผู้เล่นหลักก็คงจะหนีไม่พ้นชุดนั้นอาจจะมีอายุเกินบ้างนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราคิดว่า เราต้องเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของแท็กติกวิธีการเล่นคือด่านแรกเนี่ยพี่ต้องการพาทีมเข้าไปที่กาตาร์ก่อนในรอบที่สองก่อนนะครับส่วนรอบที่สองเนี่ยเรายังพอมีเวลาอยู่ในปีหน้านู่นนะ นะครับด่านแรกก็คือเราจะทำยังไงให้สองสัปดาห์นี้ทำให้ทีมปรีโอลิมปิกเนี่ยแข็งแกร่ง แล้วก็ผ่านเกาหลีเหนือให้ได้เหตุผลที่ดึงรุ่งรัตน์นะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยรุ่งรัตน์เองเนี่ยอายุยังยังไม่เกินปรีโอลิมปิกนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราได้ส่งรายชื่อไปไปก่อนหน้านี้แล้วแต่เขาก็ยังสามารถเล่นซีเกมได้ฉะนั้นเราก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ยเรียกเขาเข้ามาเล่นชุดใหญ่ ซึ่งเราจะอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์ถ้าเขาเล่นชุดใหญ่ได้เนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองในซีเกมได้นะครับแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับวัยรุ่น ที่มีความสามารถแล้วก็เล่นเขาเรียกว่าทุ่มเทให้กับสโมสรนะครับส่วนวิทยาหมัดหลำเองก็เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นนักเตะคือไม่ใช่ big name อ่ะเป็น no name นะแต่เป็นตัวหลัก ของ แบงคอก นะครับมาตลอด นะครับแล้วก็เขาก็พัฒนาตัวเองจนมาเป็นกัปตันทีมซึ่งพี่ว่านักเตะที่มีความตั้งใจ พี่ก็อยากจะเชิญเขาเข้ามาร่วมในนามทีมชาติคือรุ่นพี่หลายๆคนต้องต้องยอมรับว่าอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพี่ๆหลายๆคนเขาก็ทำงานให้กับประเทศชาติมาเยอะแล้ว แต่วันนี้เรากำลังสร้างน้ำใหม่ถ้าสามารถรักษามาตรฐานได้แล้วก็สมรรถภาพร่างกายที่ดีได้ก็อาจจะกลับมาได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยเราเห็นได้ว่าพี่โก้สร้างทีมไว้เพื่อสิบปีข้างหน้า นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้นะครับมันขึ้นกับขึ้นอยู่กับนโยบายของสมาคมมากกว่านะครับแต่ถามว่าโอกาสที่จะดึงมาได้ไหมเป็นไปได้นะครับ
คำถามท้ายก็เราให้ช้อยไปอย่างเช่นธีรเทพวิโนไทยหรือว่าดัสกรทองเหลาที่หลายคนก็บางคนก็เชียร์ด้วยคือจริงเนี่ยพวกนี้อย่างสกรติดทีมชาติเก้าสิบเก้านัด
ครับ อืม
เป็นประเด็นที่หลายคนอยากให้ติดทีมชาตินัดที่หนึ่งร้อยเท่านั้นเอง
ครับ
เลยถามว่ามีโอกาสไหมเขาก็บอกว่านโยบายสมาคมเนี่ยอยากจะปั้นเด็ก
อืม
อ่าเรื่องนี้ทั้งสองชุดโอกาสเส้นทางมาถูกทางแล้วทีมชาติไทยเป็นไงครับพี่บี
ครับ คือทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะเล่นต่อไปเนี่ยโดยเฉพาะทีมปรีโอลิมปิกเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ ตรงที่ความคาดหวังของแฟนบอล
ครับ
นะครับคิงส์คัพที่ผ่านมาคุณพลาดได้ นะครับไม่มีใครว่าหรอกนะแต่ทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะเล่นก้าวย่างต่อไปนี้โดยเฉพาะชุด ยู ยี่สิบสอง เนี่ย
ครับ
มันพลาดไม่ได้ไง
อืม
ความกดดันเนี่ยคือมันพลาดแล้วเนี่ยมันอาจจะพลาดถึงถึงยาวอาจจะไม่ได้เข้ารอบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซิโก้พูดถูกสองเกมแรกเนี่ยคุณต้องเก็บ หกแต้มให้ได้นะ
ครับ
นะครับไม่งั้นเนี่ยกับเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือเนี่ยทำบอลไทยเราพังมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ใช่
นะถ้าใครจำได้เนี่ยพังคาราชมังคลาถึงกับไล่โค้ชออกก็มีมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทเพราะว่าฟุตบอลของเขาเนี่ยเป็นฟุตบอล
อ่า
pattern ที่ ถ้าเป็นถ้าผมเปรียบเทียบก็เหมือนเยอรมันของเอเชีย
อืม
เขาก็มีวินัยนำหน้าแบบบอลแบบนี้น่ากลัว
ครับ
นะครับขณะที่นักเตะอย่างที่เราเอ่ยอ้างถึงคือดัสกร
ครับ
กับลีซอเนี่ย
ธีรเทพ อ่า
ผมว่าเขายังมีโอกาสอยู่ นะฮะ ถ้าเราอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์หรืออุ่นเครื่องบ่อยๆนักเตะเหล่านี้ก็ยังมีโอกาสที่จะถูกเรียกมาใช้ได้เพราะว่าผมยังเชื่อลึกๆว่านักฟุตบอลที่มีประสบการณ์สูงจะได้ใช้ประโยชน์ในการแข่งขันฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกแต่ตอนนี้มันเป็นการทดลองก็ทดลองไปก่อน
ครับ
ว่าคนที่เล่นในสโมสรดีจะสามารถเล่นในทีมชาติได้ไหม คือบางคนเล่นสโมสรดีเล่น